แล้ววันแรกที่เขาเข้ามาทำงานใช่ไหม เขาก็เอากระดาษหนึ่งใบ ไปแปะที่บอร์ดของบริษัท แล้วในกระดาษใบนั้นมันคือการห้าม ห้ามห้ามห้าม ห้ามให้พนักงานอะ คบกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะขอมารีวิวซีรีส์วายนะคะ ไต้หวันมีชื่อเรื่องว่า Be Love in House นะจ๊ะ ซึ่งเรื่องนี้นะจ๊ะนายเอกของเราเนี่ยเป็นผู้ชายตัวขาวหน้าหวานแบบ แล้วก็มีรักยิ้มด้วยอะแก น่ารักมาก แล้วก็แต่ว่าเขาตัวเขาตัวใหญ่ไปนิดนึงเนาะ เออ แต่เนี่ยนายเอกของเรานะ เขาอะทำงานเป็นพนักงานอยู่ในเวิร์กช็อปงานฝีมือแห่งหนึ่งใช่ไหม แต่เวิร์กช็อปแห่งนั้นอะมันกำลังจะเจ๊งอะทุกคน แล้วทีเนี้ยมันก็เลยเกิดการเปลี่ยนเจ้าของและเปลี่ยนมือกันเกิดขึ้น ก็ได้เจ้าของคนใหม่ มา นั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งพระเอกของเราจะมีแบบว่าบุคลิกที่แบบว่าเฉยๆชาๆแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยมาดแบบ cool ๆอะแก แล้ววันแรกที่เขาเข้ามาทำงานใช่ไหม เขาก็เอากระดาษหนึ่งใบ ไปแปะที่บอร์ดของบริษัท แล้วในกระดาษใบนั้นมันคือการห้าม ห้าม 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 ห้ามให้พนักงานน่ะ คบกัน ห้ามมีความรักใดๆในออฟฟิศนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งตัวนายเอกของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่ยุติธรรมเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ นางก็เลยแบบ เข้าไปหาเรื่องบอส ก็คือพระเอกนั่นแหละ เข้าไปหาเรื่องพระเอกเสร็จปุ๊บเนี่ยว่าทำไมต้องมีกฎอะไรแบบนี้ขึ้นมา มันไม่แฟร์เลยอะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยเหมือนแบบพยายามสู้ให้กับเพื่อนคนอื่นๆด้วย เออ แล้วทีนี้ ก็ทำให้นายเอกของเราเนี่ย ไม่ชอบหน้าพระเอกไปเลยนะคะ แต่ก็ต้องยังทำงานร่วมกัน แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือพระเอกกับนางเอกนางต้องพักอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ต้องเจอกันทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนร่วมงานของนายเอกของเราเนี่ย เขาก็ มีความแบบว่าในเมื่อนายอะอยู่บ้านเดียวกับพระเอกแล้วอะ นายก็ลองไปแบบสืบเสาะหาความลับของพระเอกมาดูดีไหม เพื่อที่จะเอาไว้ข่มขู่เขา เพื่อที่จะให้เขาอะยกเลิกอีสัญญาบ้าบออะไรนี่ในบริษัทด้วย เออ ก็คือจะไปแบล็กเมย์เขานั่นเองนะคะ นายเอกของเราเนี่ย นางก็เลยแกล้งทำเป็นดีกับพระเอกสารพัดสารเพใช่ไหม ก็คือ <laughs> มื้อเย็นนางทำอาหารให้พระเอกกินนะจ๊ะ แต่ หารู้ไหมพระเอกนางเกิดแพ้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าอะไรวะ นิกเกิล อะไรเกิลเกิลเนี่ยแหละ เออ แล้วแบบกินเข้าไปแล้วพระเอกก็แพ้เว้ย นายเอกก็เลยตกใจแล้วก็แบบ เฮ้ย รู้สึกผิดมากว่าแบบ เฮ้ย ฉันทำอะให้เขาแบบเป็นหนักเลยอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าก็พระเอกก็โอเคขึ้นไม่เป็นอะไร แล้วก็ไม่ได้โทษนายเอกว่าแบบเออนะ ไม่แบบ ไม่ได้โมโหหรืออะไรนายเอกเลยสักนิดนึงอะ เออ แล้วทีเนี้ยเหมือน เหมือนนายเอกอะก็ ก็แบบรู้สึกผิด ก็เลยกลายเป็นจะเริ่มทำดีเพื่อไถ่โทษจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ได้เหมือนแบบว่า พอในระหว่างที่มันอยู่บ้านด้วยกันน่ะแก ก็กลายเป็นว่าเหมือนนายเอกของเราอ่ะได้เห็นมุม มุมอื่นๆของพระเอก ซึ่งพระเอกเป็นคนที่จิตใจดีมากเว้ย แล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีอ่ะ เออ แล้วก็ทำให้นายเอกของเรานั้นรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบด้วยความแบบว่า เออ ยัง ยังคงแบบว่ามีเรื่องของไอ้สัญญาห้ามมีความรักในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย ยังทำให้นาย นายเอกอะติดใจกับพระเอกอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ตัวนายเอกเนี่ยเขาก็ไปรู้จักกับรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟนะทุกคน ซึ่งรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟเนี่ย นางก็ดันเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยของพระเอกอีกเว้ย แล้วเหมือนทีเนี้ยนายเอกมันก็เหมือนแบบว่าไปถาม ไปถามรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟคนนั้นว่าเออทำไมเขาถึงต้องทำสัญญาบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้ออกมาอะไรเงี้ย แล้วเหมือนตัวรุ่นพี่เจ้าของร้านกาแฟใช่ไหม เขาก็เล่าความหลังว่าแบบเนี่ยพระเอกอะนางเคยมีแฟนคบกันมาก่อน แล้วทีเนี้ยแฟนนางเหมือนเทนางหรือทิ้งนางไปอะ ทำให้นางแบบเสียใจหนักแบบมากๆมากๆจนนางอาจจะแบบไม่เชื่อมั่นในเรื่องของความรักอะไรต่างๆ ก็เลยทำให้เกิดมีสัญญาอันเนี้ยขึ้นมาในออฟฟิศเว้ย เออ แล้วเหมือนตัวนายเอกมันก็เริ่มแบบเหมือนเริ่มเข้าใจพระเอกมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วพอเหมือนอยู่บ้านเดียวกันเจอกันทุกวันเจอกันทั้งที่บ้านทั้งที่ทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วนายเอกมันก็เหมือนรู้สึกแบบเหมือนเริ่มรู้สึกดีว่าแบบเออเขาก็เป็นคนดีนะ เขาก็ไม่ใช่คนที่แย่อะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเหมือนมีอยู่ทีนึงแม่นายเอกมาหานายเอกที่บ้านใช่ไหม แล้วทีเนี้ยในบ้านเนี้ยมันมีแค่สองห้องนอน แล้วพระเอกนางดันเป็นสุภาพบุรุษเป็นคนดีก็เลยยกห้องตัวเองอ่ะให้แม่นายเอกอ่ะนอน แล้วตัวเองจะออกมานอนโซฟาข้างนอกห้องใช่ไหม แต่ว่าพระเอก เอ้ย นายเอกอ่ะนางไม่ยอม นางก็เลยบอกว่าเออเนี่ยไปนอนที่ห้องฉันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวฉันนอนพื้นเองอะไรอย่างเงี้ย เออแกก็อ้าวแล้วเขาก็นอนห้องเดียวกันไว้แก นายเอกนอนพื้นใช่ไหม พระเอกนอนบนเตียง เออ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ แม่ก็อยู่หลายวันอ่ะเนาะ เออ เขาก็เลยต้องนอนห้องเดียวกันแบบเป็นเวลาหลายวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนมันมันแบบมันคงเป็นแบบความรู้สึกที่แบบมันฟินอะแกแบบได้เหมือนมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบเหมือนได้อยู่ใกล้ๆกับคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยทำให้เหมือนแบบว่าความรู้สึกมันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตัวนายเอกเนี่ยนางอะก็ค้นพบคำตอบของตัวเองแล้วว่านางรู้สึกว่านางอะชอบพระเอกและนางกำลังจะไปสารภาพรักกับพระเอกของเราและในตอนนั้นเองเซ็งเลยนายเอกนางวิ่งเข้าไปใช่ไหมวิ่งเข้าไปในเวิร์กช็อปใช่ไหมเพื่อที่จะไปบอกชอบพระเอกเว้ยแต่แล้วก็ต้องโดนสกัดดาวอะแกเพราะว่าแฟนเก่าของพระเอกแม่งกลับมาเว้ยคือแบบอีหยังวะคือกลับมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือคือตอนที่เราดูอ่ะมันถึงตอนที่ตอนที่แปดที่เก้ามั้งเออประมาณเนี้ยเออแล้วมันยังไม่จบอะแกมันเราก็ไม่แน่ใจว่ามันถึงมีถึงกี่ตอนอะนะเออเฮ้ยก็รอลุ้นนะคะว่าสรุปพระเอกจะได้รู้ไหมหรือน้องจะได้สารภาพตอนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบว่าอืมๆมันมาทุกวันพฤหัสอะแกใน วี ที วี นะคะทุกคนใครอยากดูก็ไปดูกันได้นะแต่ว่ายังไม่จบรอดูรอดูนะจ๊ะวันนี้ก็หมดเรื่องแล้วเราไปแล้วนะบ๊ายบายฮ่าฮ่าฮ่า